สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยกุ้งสุกแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะพี่น้องคะอันดับแรกไปลวกกุ้งพักไว้ก่อนค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาปรุงเครื่องปรุงกันเลยจ้า ใส่พริกประมาณสองช้อนชูรสตามใจชอบค่ะ แล้วก็บีบน้ำปลาไปปวดใหญ่ๆค่ะ พี่น้องคะมักเข้มใส่เข้มมักเข้มน้อยก็ใส่น้อยค่ะพี่น้องคะใส่มะนาวทั้งหมดหนึ่งลูกค่ะพี่น้องตามด้วยข้าวคั่วคั่วเองเด้อค่ะ แต่ว่าหางว่าเก็บไว้ในถุงค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ใส่กระปุกค่ะขี้คร้านล้างกระปุกก็เลยใส่ถุงค่ะพี่น้อง มันแข็งๆก็เติมน้ำไปแน่จักหน่อยค่ะพี่น้องคะเสร็จแล้วก็ชิมรสชาติ เบิ่งเออขาดผงนัวค่ะพี่น้องเติมผงนัวแล้วก็ซิมอีกรอบค่ะพี่น้องคะว่าได้แล้วบ่บัดเทื่อนี้ก็เอากุ้งสุกที่เฮาลวกไว้แล้วเนาะค่ะมาใส่ตามด้วยเครื่องที่เราหั่นไว้ มีหอมแดงพริกซอย ต้นหอมผักชีฝรั่งสาระแหน่นะพี่น้องตัวบ่มีผักชีก็เลยบ่ได้ใส่ผักชีค่ะพี่น้องคะเสร็จแล้วก็ทำการคนๆคุเล่คุเล่ให้เข้ากัน ลาบเขาก็สิ ใส่ข้าวคั่วหลายๆนะพี่น้องสิได้หอมแล้วก็เหมือนว่าคนให้มันแข็งๆจังซี้เนาะแต่ส่วนตัวตุกตุกสิมักกินลาบกินหยังที่มันแบบมีแหนมมีน้ำแหน่นิดนึงเนาะตุกก็สิไปลักเติมน้ำมาแล้วก็ปรุงเพิ่มค่ะพี่น้องคะเสร็จแล้วตักลงจานค่ะ จัดผักไว้ก่อนหน้านี้เพื่อความสวยงามค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะหน้าตาของเฮาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะก้อยกุ้งสุกของตุ๊กเอง น้ำเนืองนอง <laughs> มักกินแบบมีน้ำค่ะพี่น้องคะถ้าไผมักแข็งๆก็บ่ต้องเติมน้ำหลายเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ตุกเติมน้ำหลายมันก็สิเหมือนบ่ค่อยเห็นข้าวคั่วนะคะพี่น้องคะแต่ตามจริงอะตอนแรกอะใส่ข้าวคั่วหลายแต่ก็เติมน้ำไปอีกค่ะพี่น้องคะเพราะว่ามักมักจิ้มน้ำมักซดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะก้อยกุ้งสุกแบบฉบับตุกก็สิเป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่งหน้าด้วยสาระแหน่ค่ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ